Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile, tile, numai tu știi, gheal să-mi dea.
สวัสดีครับ พบกับช่างนัทเกษาประเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการกันหน้านะครับ ว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างไรนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใช้พู่แป้งนะฮะปัดแก้มนะครับ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะฮะ ทำให้บางๆครับ เกลี่ยบางๆ เราจะไม่ใส่แป้งเยอะจนเกินไปนะฮะ นำเช็ดชู่เปียกนะฮะมาวางไว้ตรงที่หน้าอกลูกค้านะฮะจะเป็น ตัวที่เราใช้เวลาเรา กัน กันหน้าเศษขนอ่อนนะฮะเราก็จะมาเช็ดที่เช็ดชู่เปียกได้นะครับ สำหรับช่างนัทนะฮะถนัดขวาช่างนัทจะมายืนด้านซ้ายมือของลูกค้าก่อนนะครับ แล้วจะทำการกันช่วงระหว่างแก้มก่อนนะครับ ขั้นตอนการกันก็คือให้ นิ้วโป้งมือซ้ายนะฮะอยู่บนสันมีดโกนตลอดนะครับ ก็คือดึงให้ตึงนะฮะ นิ้วโป้งจะไม่ไปอยู่รับตรงใบมีดนะครับ นิ้วโป้งจะนิ้วโป้งจะอยู่บนสันมีดโกน เพื่อดึงหนังให้ตึง ถ้าหนังไม่ตึงแล้วเวลาเรากันเนี่ยหนังย่นก็อาจจะทำให้ใบมีดโกนสะดุดทำให้ และอย่างหนึ่งก็คือนะครับการกันนะฮะเราจะไม่กันหันเข้าอวัยวะ หมายความว่าเราจะไม่กันหันเข้าดวงตา นะฮะหรือกันเข้าหันเข้าจมูก หรือปากนะฮะ ต้องระวังให้ดีครับอวัยวะ ส่วนต่างๆเป็นส่วนสำคัญนะฮะเราพยายามกันออกนะครับจะไม่กันเข้านะฮะ ดวงตานี้สำคัญนะฮะ เมื่อเราทำขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ผ้าเย็นนะฮะ แล้วก็มาประกบดวงตาฮะ แล้วก็คลึงตรงระหว่างเปลือกตาและคิ้วนะฮะ แล้วทำการใช้ผ้าเย็นเช็ดรอบใบหน้านะฮะ เพื่อทำความสะอาด ไรผมที่เรา อ่าขนอ่อนที่เราทำการกันไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นนวดขั้นตอนนวดตรงขมับนะฮะ นวดตรงขมับแล้วปลายนิ้วเรานิ้วชี้กับนิ้วนางนะฮะก็จะนวดตรงท้ายทอยนะครับ ก็จะนวดสลับกันไปมาประมาณสามเซตนะฮะ อ่าแล้วถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้มือวนรอบหูนะฮะ แล้วก็จะนวดไหล่นะครับนวดคอบ่าไหล่นะฮะ นวดบริเวณไหล่ลงไปถึงต้นแขนนะครับ ก็อยู่ประมาณสามเซตอีกเหมือนเดิมครับผม อ่าแล้วก็ดึงผ้าขนหนูที่อยู่หน้าอกนะฮะขึ้นมาปิดปากนะครับ เพื่อทำการตัดขนจมูกนะฮะ เราก็จะแตะปลายจมูกเล็กน้อยนะครับหรือว่าทำการบีบจมูกเล็กน้อยนะฮะ การตัดขนจมูกจะตัดเฉพาะขนจมูกที่ยื่นออกมาเท่านั้นนะฮะเราจะไม่ล้วงเข้าไปลึกเพื่อมันอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการทำงานครับก็คืออันตรายในการไปหนีบติ่งเนื้อในโพรงจมูกนะฮะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมช่างนัทเกษามาเพลินนะฮะก็ขอจบขั้นตอนการกันหน้านะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนตัดผมก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจนะครับตัดผมชายสอนตัดผมชายออนไลน์นะฮะหรือ Facebook ของช่างนัทนะครับ Facebook ช่างนัทเกษาพาเพลินนะครับวันนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม